เอานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ง่ายๆครับจะมาสอนการต่อ แอมป์จิ๋ว ลำโพงบลูทูธ ชุดแอมป์ power บลูทูธนะครับ ต่อใช้งานง่ายๆนะครับ ตรงนี้เป็นระบบไฟบ้านเนาะ ถ้าไฟแบตก็ต่อเหมือนกันนี่แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็หลายคนสงสัยว่า แนะนำการต่อเบื้องต้นด้วยนะครับ บางคนมือใหม่หลาย ๆ คนยังไม่เคยใช้งานนะครับ ก็ สำหรับแอมป์จิ๋วที่จะนำมาสาธิตตัวนี้เป็นแอมป์จิ๋วพร้อม pre ไมค์นะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ZKHT 213G นะครับ ซึ่งจะพ่วงไปด้วยชุด pre ไมค์ ZK AMP ตัวนี้นะครับ ใช้ไมค์ได้ 2 ตัวเนาะ แล้วก็เป็นงาน Modify เรียบร้อยงานช่างคมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้านหลังอาจจะมีพ่วงหลายตัวหน่อย อันนี้เป็น step down นะครับ ที่ใช้ลดแรงดันไฟเพื่อจะใช้ต่อกับ pre ไมค์นะครับ เพราะว่าจะใช้แรงดันไฟไม่เกิน 16 โวลต์นะครับ ตัวนี้เนาะ ถ้าใช้เกินนี้มันร้อนนะครับ มันจะมีอาการช็อตอาการเสียพังง่ายนะครับผม อันนี้ในส่วนของทฤษฎีของผมเนาะ ในส่วนของคนอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าความเห็นไม่ตรงกันก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ในเทคนิคของช่างคมนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ การต่อใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับ switching จะเป็นตัวนี้ 24V 20A นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลย การต่อใช้งานนะครับ เดินสาย ปกติของงานช่างคมก็จะมีสายบวกลบไฟเข้าตรงนี้ให้อยู่แล้วเนาะ ส่วนใครซื้อมามันไม่มีนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ ไฟบวกลบ นี่นะครับ ก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่บวกลบ ตัวนี้เป็นไฟขาเข้านะครับ จ่ายไฟจาก switching หรือ power amp เข้ามานะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการต่อนะครับ เราก็ต่อกับ switching ปกตินี่แหละบวกลบ นะครับ บวกลบ switching เขาก็จะมีบอก V บวก V ลบอยู่นะครับ ส่วนตัว N ตัว L เนี่ยจะเป็นไฟบ้านนะเพื่อนไฟบ้านสาย N สาย L สายไหนก็ได้เข้า 2 ช่องครับ เข้าที่ช่องตรงนี้นะครับ ริมกับตรงนี้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะต่อสายบวกลบของ power amp ไปนะครับ ก็ตามนี้เลยก็ต่อบวกลบปกตินะครับ ดูให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าดูไม่ดีก็พลาดมาก็พังเลยนะครับ ถ้าไฟ ผิดขั้วนะครับ ผิดเฟสผิดขั้ว เพราะว่าแอมป์จิ๋วเป็นไฟระบบไฟตรงนะครับ ไม่ใช่กระแสสลับนะครับ โอเคนะ อันนี้การต่อ switching นะครับ ก็ ไฟเข้าจาก switching นะครับออกมาก็แบบนี้นะครับ บวกเนาะ1 2 3ผมใช้ช่องที่3กับช่องที่2นะครับ ใช้ไหนก็ได้1 2 3 1 2 3ลบนะครับ ไม่ได้ fix ขนาดนั้นเนาะใช้งานได้ปกติ โอเค ต่อไปแล้วก็ต่อตัว สายไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสายไฟบ้านแป๊บนึง โอเคนะครับสายไฟบ้านนะครับก็สายที่นำมาสาธิตก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับปลั๊กเนาะนี่ ปลั๊ก ตัวผู้แบบนี้หรือแบบไหนก็ได้นะครับแล้วก็สายออกมา NL 2 อันนะครับเข้าหัวดีๆนะครับแล้วก็ไปต่อเข้าที่ช่องของ switching นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ช่อง NL นะครับ โอเคเพื่อนๆต่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนาะอันนี้ก็คือต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้ว เข้า power amp นะครับ โอเคปิดไว้ ต่อไปเราก็มาต่อระบบดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง ในส่วนของ power amp เนี่ยเขาจะมีจุดชี้บ่งอยู่นะครับจุดชี้บ่งอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัว S บวก S ลบนี่ก็คือต่อช่อง sub นะครับลำโพง sub bass sub bass แบบนี้นะครับ เนาะนี่ sub bass นะครับ ส่วน L นะครับ L ต่อลำโพงซ้ายนะครับ L บวก L ลบ R บวก R ลบลำโพงขวานะครับ อันนี้เนาะง่ายๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือด้านหลังจุดชี้บ่งให้ดูดีๆก่อนบางรุ่นมันก็สลับกันอยู่นะครับ ส่วนโหลดของดอกลำโพงเนี่ยถ้าช่อง sub ถ้าแอมรุ่นนี้นะ แอมรุ่น HT 21นะครับ 21G 21 3G 2G นะครับก็เขาระบุไว้ว่า ไม่ควรต่ำกว่า3โอห์มนะครับ ถ้า2โอห์มให้ลดไฟลงเนาะ ก็แนะนำหลายคลิปแล้วนะครับก็ตรงนี้สาธิตที่ดอก4โอห์ม 6.5 นิ้วนะครับ กลาง4นิ้ว2ทางนะครับผม4นิ้ว2ทางกลางแหลมในตัวนั่นเอง4นิ้ว2ทางเนาะไม่ต้องมีแหลม มีดอกเดียวแล้วก็มันจะเป็นระบบ เสียงเบสเสียงกลางกับเสียงแหลมในตัวเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นดอก2ทางแบบนี้ ก็เสียงดีในระดับหนึ่งตัวนี้รองรับกำลังขับอยู่ที่ นี่200 วัตต์ max 4โอห์มนะครับผม200 วัตต์ max วัตต์ RMS ก็จะอยู่ประมาณ60 วัตต์ไม่เกินนะครับก็พอดีกับตัว power ก็เลือกใช้กันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ ลำโพงกันนะครับเราไปต่อที่จุดเบสก่อน จุดเบสของตัวนี้จะเป็นช่อง2ช่องแรกนะครับบวกลบแล้วก็ บวกลบนะครับแล้วก็ลบบวกเนาะโอเค ต่อง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับทำตามไปได้เลย แล้วก็ต่อเสียงกลางนะครับซ้ายขวา ทำตามไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ทำไปพร้อมกันเลย เสียงช่องซ้ายขวานะครับกลางแหลม ก็แนะนำไม่ต่ำกว่า4โอห์มแล้วกันนะครับตามมาตรฐานเขาถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะมีเปิดไปเสียงแตกเสียงผ้าเสียงมัวเสียงตัดอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเบสกลางแหลม อันนี้เป็นสายเสียงเบสนะครับอันนี้เสียงกลางเสียงกลางนะครับซ้ายขวาเนาะ เดี๋ยวเราไป test กันเรียบร้อยแล้วอันนี้แค่การต่อเรียบร้อยเดี๋ยวไป test เสียง กันนะครับ ปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ไปเสียบ ไฟบ้าน จะสั่นพื้นที่นิดนึง แนะนำปลั๊กให้มีพวกสวิตช์แบบนี้นะครับในการใช้งานเนาะ โอเคครับ คราวนี้เราก็เปิดสวิตช์ไฟบ้าน โอเคสังเกต มาแล้วไฟสีเขียว ไฟสีเขียวตรงนี้คือ switching ทำงานแล้วนะครับแต่ power ยังไม่ทำงาน เพราะเราต้องมา on ที่ สวิตช์ชุดเพจหน้านะครับก็คือตรงนี้ เปิด on ปึ๊บ เปิดสวิตช์ พัดลมทำงานนะครับไฟสีน้ำเงินตรงนี้โชว์พัดลมทำงาน สำหรับแอมป์ตัวนี้นะครับมันมีชุดปีไมค์เข้ามาเกี่ยวข้องนะเพื่อนๆสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ volume music ปุ่มแรกตรงนี้ต้องหมุนสุดไว้นะครับหมุนสุดไว้ไม่งั้นไม่มีเสียงถ้าเราปิดไว้แบบนี้เรามาเล่นแค่ชุดแผงคอนบนอ่ะมันไม่มีเสียงครับมันจะ control ที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งอันนี้หมุนเปิดสุดไว้นะครับ โอเคนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเชื่อมต่อ พัดลมทำงานแล้วเดี๋ยวไป เชื่อมต่อแล้วก็ test เล่นเพลงดูนะครับว่าที่ต่อไว้เนี่ยดังไงจะดังไหม เบ็ดกลางแหลมเนี่ย ง่ายๆนะครับ ขอเชื่อมแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับเพื่อนๆเชื่อมบลูทูธก่อน โอเคครับผมก็เล่นเพลงแล้วนะครับเทสเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างครับการต่อใช้งาน ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับผมก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วไม่ยากอย่างที่ท่านคิดนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหรือคอมเมนต์ให้นะครับผม อย่างนั้นก็ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับสำหรับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งก็ขอลากันเท่านี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม